สวัสดีครับวันนี้ผมเตรียมดินการปลูกต้นไม้นะครับโอเคแล้วเราจะเอาขี้ไก่กับดินที่เผาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ มาผสมกันแล้วก็ไปปลูกต้นไม้นะครับวันนี้ผมพาน้องมาด้วยนะครับพี่อินนะครับ โอเคครับ แล้วเราก็ เริ่มต้นกันเลยครับเทขี้ไก่ลงในนี้นะครับ แล้วก็ มาผสมกันครับ
เอาใส่เสื้อส้มนะ เอาหัวย้ำเลยนะแม่ เอาหัวย้ำนะ
ตอนนี้นะครับผมกำลังทำอยู่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังทำอยู่นะครับตอนนี้เห็นไหมครับว่าผม ผสมกันยังไงนะครับ ตอนนี้ผมทำอยู่นะครับไม่มีใครทำให้นะครับเห็นไหมครับ ผมต้องผสมกันแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ต้องผสมกันแบบนี้นะครับ ต้องผสมกันแบบนี้นะครับถึงมันจะเข้ากันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วผมก็จะ แล้วผมให้น้องรออยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมน้องรอทำอยู่ แล้วก็ ผสมกันยังไม่ได้นะครับต้องผสมให้มันละเอียดนะครับ โอเคครับผม ผสมให้มันละเอียดนะครับตอนนี้ผสมเสร็จแล้วครับแล้วเราก็จะมาผสมดินกันเลยนะครับโอเคครับเมื่อกี้เรานะครับผสมดินที่เผามาแล้วกับขี้ไก่นะครับเราก็จะมาบรรจุลงในถุงสีดำนี้นะครับ แล้วการที่จะ ใส่นะครับเราต้อง เอาถุงไปข้างหน้านะครับ นี่แบบนี้ครับนะครับ นี่ ครับ ขึ้นให้น้อยๆที่สุดเลยนะครับอย่ามากเกินไปมัน บน แล้วผม ทำก่อนครับ เห็น นะ แล้วเราก็เสร็จแล้วนะครับโอเค แล้วเราก็จะมาใส่กันเลยนะครับ เราใส่มาพันไร้ๆอะไรก็ได้นะครับเรามาตักนะครับตักมันมาใส่ถุงดำนะครับ โอเคครับเรามาลองดูนะครับให้น้องตักก่อน นี่ แล้วก็ไปตักกันเลยครับขอเวลาตักก่อนนะครับ คิดเลยครับ
ต้นไม้พี่
โอเคนะครับผมตักเสร็จที่หนึ่งแล้วนะครับ แล้วน้องผมกำลังตักอยู่นะครับแต่ผมจะให้ดูข้างในนะครับนี่ เดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้นะครับแล้วผมจะทำให้เสร็จนะครับครับ
เนี่ยมันก็ไม่ที่หลัง
โอเคครับผมทำเสร็จถุงที่2แล้วนะครับผมทำถุงที่3แล้วนะครับตอนนี้ โอ้ครับ แล้วผมปิ้งให้น้องก่อนนะครับ เดี๋ยวเราทำดู ผมก็ปิ้งของผมนะครับ ขอไปดูนะครับ ตอนนี้ผมปิ้งก่อน โอเค ตอนนี้ผมรอน้องก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเสร็จแล้วนะครับ ไปทำ โอเคขอแล้ว ตอนนี้นะครับผมทำเสร็จแล้วนะครับ3ถุงแล้ว ผมจะทำเพิ่ม อีก1ถุงนะครับ อีกตั้งเยอะตั้งหลาย เรียนได้ที่ แล้วผมจะทำจนหมดเลยถุงดำเลยนะครับ หรือว่าจะไม่หมดก็ได้ ก็เลยรีบทำนะครับแล้วผม บอกว่าผมขอปิดคลิปนะครับแต่ว่าผมไม่อยากปิดเพราะ กลัวคุณผู้ชมจะได้ไม่รู้ขั้นตอนตอนที่ผมทำเสร็จนะครับผมก็เลยอยากให้จบ ผมเลยไม่ให้จบนะผมก็รีบทำนะครับ ผมรีบทำเพราะผมกลัวว่าฝนมันจะตก ก่อนนะครับเดี๋ยวผม ถ่ายคลิปนะครับผมรีบทำ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เหมือนกันแล้วไม่ใจต้องเดียว
ไม่ได้ช่วยตัวเอง ตอนนี้นะครับผมรีบทำอย่างเร่งมือเลยนะครับตอนนี้ เร่งมือมากเลยนะครับตอนนี้ผมไม่ห่วงแล้ว รีบทำอย่างเดียวครับ แล้วผมกลัวว่าผมจะตกแล้วอดถ่ายคลิปให้ผู้ชมดูนะครับ ผมไม่รู้ว่าฝนมันจะตกไหมนะครับ ตอนนี้ฟ้ามืดมาแล้วนะครับตอนนี้ ลองดูฟ้า ครับว่าฟ้ามันมืดมากเลยนะครับผมก็เลยต้องรีบทำนะครับ นี่นะครับที่ผมทำมาครับ ดูเลยนะครับ ผมกวาดตรงนี้หมดเกลี้ยงเลยครับดู แล้วผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับ มาพบกับการปลูกต้นไม้ภาค2นะครับมาแล้วนะครับ ขั้นตอนแรก นี่นะครับขึ้นมานะครับ แล้วก็พรวนดินนะครับ โอเคครับแล้วเราก็ขุดหลุม ไว้แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็แคร็กต้นอ่อนมานะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็เอาลงไปนะครับ แล้วเรานะครับก็จะเอาดินนะครับ กบเอาไว้เหมือนเดิม ทำยังไม่ดี แบบนี้นะครับ โอเคครับ นะครับแล้วเราก็มาทำกันเลยนะครับแล้วต้นที่หนึ่งที่ผมทำให้นะครับมันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะเอามาวางที่เดิมนะครับ แล้วก็ต้นต่อไปครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ แล้ว เราก็จะให้ แม่นะครับทำให้ นะครับ นี่นะครับต้นอ่อนครับเราบอกเลยนะครับต้นกล้า นะครับเราก็จะเอามาไว้ในนี้นะครับ แล้วเราก็จะผสมดินกันนะครับแล้วเราก็ทำตั้งที่เดิมทิ้งไว้สัก 30 วันมันขึ้น มันไม่ขึ้นใบนะครับมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอามาตั้งที่เดิมนะครับทิ้งไว้จนมันขึ้นใบแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะสำเร็จนะครับ แล้วเราก็จะยกมันนะครับไปปลูกที่สวนนะครับสวนมันจะอยู่ หลัง เล้าไก่ที่มันใหญ่นะครับนะครับมีสวนผักเต็มอาจารย์ไปปลูกตรงนั้นในทันที แล้วจะตักไปทุกอย่างนะครับแล้วเราจะไปปลูกในสวนตรงนู้นนะครับที่ผมบอกนะครับ แล้วเราไปปลูกในสวน แล้ว เราก็ยังทำต่อให้หมดนะครับเราจะทำต่อให้หมดถุงนะครับแล้วเราก็จะ ปิดคลิป นี่อันนี้ นี่นะครับนะครับต้นกล้า นี่ครับ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับที่ผมบอกไปทั้งหมดเลยนะครับ แล้ว ที่ผมบอกไปนะครับก็ลองทำดูนะครับใครอยากทำก็ดูคลิปได้เลยนะครับ ไปดูคลิปที่ผมทำไว้แบบนี้แล้วทุกคนก็เอาไปปลูกได้เลยไปดูจาก EP 1ก่อนนะครับถ้าไม่ดู EP 1นะครับ คุณจะไม่รู้เรื่องราวนะครับ คุณต้องไปดู EP 1นะครับ แล้วเราก็จะรอจนทำเสร็จนะครับโอเคครับ เราจะรอจนเสร็จนะครับแล้วก็เราจะเปิดคลิปอีกทีนึงนะครับ เดินนะครับเดินนะครับทางหน้าผมไหม แล้วตอนนี้นะครับเราได้ประมาณ5ต้นนะครับเรายังไม่ถึงไหนแต่ว่าเรายังไม่ถึงไหนนะครับ ทั้งหมดที่เราปลูกจากภาคหนึ่งก็ 17ถุงนะครับ17ถุงนะครับ ทั้งหมดที่ผมปลูก ก็17ต้นนะครับ ถ้าหมดเดี๋ยวผมค่อยไปบวช EP 3นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันครบไหม17ต้น 17ถุง นี่นะครับสละต้นกล้าแต่ว่าคนยังไม่หยุดนะครับเพราะที่มันไม่ถึงครับแต่ผม เมื่อกี้ผมเอาต้นกล้าดูเลยใช่ไหมแล้ว เราก็จะทำเรื่อยๆเรื่อยๆกันหมดเลยนะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้อยู่นะครับว่ามันพอไหมเราต้องทำให้เสร็จก่อนเราจะรู้นะครับครับ แล้วเราก็ทำต่อจนเสร็จ พอเราปลูกเสร็จนะครับแล้วก็ แม่ผมเหมือนเดิมนะครับแล้วน้องผมก็ยกเอามาตั้งนะครับนี่นะครับ ที่ผมทำไว้นะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ถ้าทุกคุณผู้ชมเห็น นะครับ ถ้าคุณผู้ชมเห็นนะครับ ทุกคน ไปลงในใต้คลิปเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมเห็นนะครับ นี่ครับต้นกล้านะครับเห็นมือผมไหมครับนี่ครับต้นกล้า ใบสีเขียวๆครับ นี่ครับใบสีเขียวๆครับ
ต้นสละอินโด
ต้นสละอินโดนะครับนะครับเป็นต้นเขียวๆนี่ก็ถุงนะครับนี่เป็นเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่คือดินนะครับที่ทำจาก EP 1นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นกล้านะครับสูงๆนี่ชี้ๆได้ไหมครับ นี่คือต้นเล็กนะครับต้นเล็กต้นเล็ก นี่ก็ต้นเนี่ยต้นอ่อนเนี่ยผมทำมาโตพอดีต้นอ่อน ยังไม่ขึ้นใบมันใกล้จะขึ้นแล้วแต่ว่ามันเป็นต้นอ่อน แล้วนี่ ก็ ใกล้แล้วแต่ว่า มันเป็น ต้นอ่อนแต่ว่ามันใกล้จะมีดอกเลยไหม
นี่ก่อน
มันใกล้จะมีใบขึ้นมาแล้ว นี่เป็น
บรรยากาศมัน
เขาเนาะ
นะครับมันใกล้จะมีดอกขึ้นมาแล้ว
รอบไหมลูกเป็นใบ
ใกล้จะมีใบขึ้นมาแล้วครับ มันไม่ได้มีดอกนะครับตอนนี้ มันไม่มีจริงๆครับ
นี่มันมีอะไรนี่มันมีนี่ลูก
นี่ที่มันไหลมานะครับมันก็คือดินนะครับดินที่ผมจับมานะครับแล้วนี่ต้นนึงนี่โตแล้วนะครับ มันไม่ใช่เล็กๆแล้วนะครับตอนนี้นะครับมันโตแล้วนะครับเห็นไหมครับมัน แฉกขึ้นมาแล้วนะครับถ้าแฉกไปว่ามันมีใบขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็รากมันก็จะใหญ่หน่อย นะครับนี่นะครับลำต้นมันจะสูงนะครับนี่มันจะสูงนะครับนี่ที่ใกล้จะขึ้นใบแล้วนะครับนี่ไหมมันมีแฉกนิดๆแล้วก็ต้นไม่สูงเท่าไหร่นะครับต้นมัน นี่ก็เริ่มแล้วต้นผอมๆนะครับอันนี้ต้นผอมๆก่อน เห็นไหม ใบแฉกขึ้นนิดๆอันนี้ใบใหญ่ไหมสังเกตนะครับนี่ใบใหญ่ใบยาวอันนี้ใบเล็กสั้นๆ ใบเล็กสั้นๆนะครับ
นี่ใบเล็กหวาน
แล้วนี่นะครับที่ผมปลูกในกระถางนะครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่นะ นี่นะสั้นหน่อยโอเค
นี่มันแหละ
นะครับ ผู้ชมนี่นะครับนี่
แกไปดูอ้อมทางนี้
นะครับ แล้วก็ผมจะกลับไปให้เห็นหน้าผมนะครับแต่ว่าผมอยากให้คุณผู้ชมดูนะครับนี่คือต้นที่แบบว่าเล็กที่สุดนะครับก็คือต้นพึ่งยังไม่ขึ้นดอกเลยนะครับเห็นไหมครับ ขึ้นยอดอยู่นะครับต้นเล็กๆนะครับแต่ผมจะให้เห็นหน้าผมโอเคครับเห็นหน้าผมเลยยังไงครับ เห็นหน้าผมเลยยังครับ โอเค แล้ว สำหรับคลิปนี้มีอยู่เท่านี้นะครับ ค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย